สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถ ยอดฮิต 4 ประตูยกสูงมาให้พี่ๆได้ชมกันก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้คือ TOYOTA HILUX REVO นะครับ ตัว Double Cab 2.4 E ยกสูงนะ รถคันนี้ปี 2019 นะครับ คันนี้สีนี้บอกเลยว่าหาโคตรยากนะครับ สีนี้ก็สีเทาเข้มแล้วกันนะครับ สับง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคันนี้นะครับสวยนะครับนี่หน้านี้ตาไฟใสกิ๊กกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตรงนี้นะครับ ข้างในนี่จะเป็นดำเงานะ สวยลงตัว ไฟตัดหมอกอยู่ครบนะครับ ตัวสูงจะมีโป่งข้างแบบนี้นะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานของเขานะครับ ยาง Bridgestone นั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างตัวกระจกจะเป็น LED นะ โครเมียมตรงนี้นะครับ มือจับเป็นโครเมียม กุญแจนะครับ เป็นรีโมทปลดล็อกล็อกรถได้นั่นเองนะครับ บันไดข้างอยู่ครบแน่นอนนะครับ เป็นตัวยกสูงนะ นี่โลโก้ Prerunner นะครับ สีนี้หายากนะ ผมบอกไว้ก่อน มีคันเดียวนะ ใครมาก่อนได้ก่อน ถือว่าโชคดีมากเลย คันนี้เป็นตัว E ก็คือตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ นี่ตัว E นะ ไฟท้ายใสกิ๊กกันชนท้ายอยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์มาดูแม็กไลเนอร์กันนิดนึง แม็กไลเนอร์ก็ของโตโยต้าเดิมโรงงานสวยเลยนะครับ เรามาชมภายในกันต่อครับ ภายในจะคุมโทนสีดำนะ คอนโซลสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสวยดุดันนะครับ นี่ดูหรูหรามาก พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ จับถนัดมือ แอร์แบ็กมี 3 ลูกนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 62,000 เท่านั้นนะครับ เครื่องเล่นเล่นได้หมด AUX USB Bluetooth นะ เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้รถปี 19 มาดูห้องเครื่องกันพร้อมๆกันเลย คันนี้ใสคลิกนะครับ ใหม่มาก เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ คันนี้มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้านะ จุดเด่นของเขาก็คือขับขี่อัตราเร่งเนี่ยคือดีมากนะครับ รถก็ค่อนข้างอึดถึกทนอยู่แล้วเนาะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดนะครับ แผ่นมอกแผ่นเพจอยู่ครบหมด คันนี้สวยเลยเดิมกริบ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ เป็นแบรนด์หลัก 4 ประตูยกสูงตัวรองท็อปนะครับ บิ๊กแนะนำคันนี้นะครับ ราคา 599,000 บาท เท่านั้น ใครมาก่อนได้ก่อน สีเทาเข้มแบบนี้สวยนะครับ สนใจโทร 098-469-6699 SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย